การจัดตั้งนะครับมูลนิธิมูลนิธินี้ก็คือมูลนิธิพระครูขันติพรานุวัฒน์นะครับปรีชานามสมใจนะครับ โดยนายทะเบียนนะครับนายไกรสรกองฉลาดนะครับได้ให้จัดตั้งไว้วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นะครับผม โดยมีวัตถุประสงค์นะครับหนึ่งก็คือดูแลพระภิกษุสงฆ์อาพาธนะครับสองบำรุง เสนาสนะของสงฆ์นะครับผมแล้วก็เผยแพร่คำสอนของพระพุทธศาสนานะครับ โดยสำนักงานใหญ่นะครับจัดอยู่ที่บ้านเลขที่สามสี่สามนะครับหมู่ห้า ตำบลป่ามะนาวอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับผมโดยทรัพย์สินของมูลนิธิเริ่มต้นจัดนะครับผมมีเงินสดที่จำนวน สองแสน บาท วาระเริ่มแรกนะครับมีคณะกรรมการที่จัดตั้งอยู่สี่ท่านนะครับโดยประธานกรรมการนะครับพระปรีชานามสมใจ รองประธานกรรมการนายสุริยงผลน้ำเที่ยง กรรมการและเลขานุการนะครับพระอัครพันธ์พันพีศิลป์ และกรรมการและเล เฮรายิกนะครับผมนาง วิธีวิธินาชาวปทุมนะครับผม อันนี้ข้ามไปเลยนะคำขอจดทะเบียน หรือว่าจะยาวนะครับ
จะยาว
ยาวจักหน่อย โดยมีข้อระเบียบและข้อบังคับนะครับผม ข้อ